สวัสดีครับน้องๆพี่ก็ไม่แจกรหัสนี้นะครับเพราะรหัสพี่มันเติมยากฮะแล้วก็ซื้อมาแพงด้วยแล้วพี่ไปมารีวิวเพชรที่พี่เพิ่งได้นะครับนี่นี่เยอะแยะเลยเห็นปะ อยู่แล้วอ่ะน้องๆเพชรมันเยอะครับเดี๋ยวผมขอกดรับโชว์เลยนะ อืมอืมอืมพี่จะได้กี่เพชรเอ่ย ไปดูนะครับ ที่เติมไปถือว่าคุ้มนะเนี่ยเฮ้ยได้พันเพชรแล้วเป็นไง นี่ครับ เราวิวแค่สามสิบเราได้มาขนาดนี้แล้วถือว่าเราคุ้มแล้วนะ พี่ก็ได้ไม้กระบอง เย้พี่มีอาวุธถือแล้วท่านผู้ชม เห็นพี่ดูนะถ้ามีเสียงรบกวนขออภัยณที่นี้ด้วยนะครับ
ว่าไงคะดาลี
อืม
I am the fist.
บ้าน
I am the fist.
ค่ะไปกินข้าวกันดีกว่าเดี๋ยวแม่ล้างจานด้วยแม่กำลังเก็บของเลยมา
จะมีเสียงรบกวนขออภัยด้วยนะครับ
รวมมิตรมา
ไป เรื่อยเลย
เออเออเออ กับยำปลาดุกฟูด้วยโดดช่วยไปล้างทีกำลังเก็บของอยู่
ผมอยากได้กล่องนี้
ได้ค่ะ
กล่องปลาครับนะครับ นะ เสียสักสักประมาณนี้ครับ
แล้วบอกเลยว่าต้องดีฟ้า
ถ้ามีเสียงรบกวนขออภัยด้วยนะณที่นี้
ไม่ต้องไปนั่งตาเลยบอกป้องดีฟ้าแต่ว่ามั่ว ไล่แล้วต้องเราจริงๆ เราไม่เรากันแล้ว
เสียงรบกวนขออภัยด้วยนะครับท่านผู้ชม เดี๋ยวผมจะไปเปิดสุ่มกล่องเลยนะ กล่องให้มันหมดหมดไปเลย
หมดแล้ววันลูก
ที่ได้ไหนต่อ จะเติมถุง ถ้ามีเสียงรบกวนขออภัยนะที่นี้ด้วย ชมพี่จะได้อะไรเปล่า
บอก ด้านในไอ้นี่ที่นั่นเลยค่ะ เน่เน่อยากกันนี่จ้ะ
พี่ขอเปิดกล่องก่อนแป๊บ
ไหนอ่ะไหนแต่หุ้ยเลยอ่ะ
ห้ากล่องแป๊บ
ตันตี ไม่นี่ ตะวันน้องไม้ ไม่ได้แต่ครั้งที่กินอยู่ น้องไม้น้องไม้ ก็เดี๋ยวต้องรอยอ่ะ แล้วหมดแล้ว
ถ้าเอ้ยพี่แลกได้ชุดหนึ่งอ่ะแต่มันชุดซ้ำอ่ะ
สามพันหนึ่งเอาไปจ่ายค่ะรถจะเดียวหมดแล้วตะวันดูดิ
ท่านผู้ชมครับอย่างน้อยพี่ก็ได้ชุดนี้มานะครับเดี๋ยวเราแลกกันเลยนะครับ ก็เป็นไงคุ้มอยู่นะพี่ได้ชุดหนึ่งชุดนะครับแล้วก็ได้เว้นมาหนึ่งเว้น ก็เราเสียแค่ร้อยยี่สิบบาทเนาะแต่ถ้าเราเติมเองเป็นพันๆ ก็ที่ผมมาลงคลิปนี้นะเพื่อผมลงแทนท่านผู้ชมเพราะว่าผมอะ ไม่ได้อัดคลิปนานแล้วนะก็เลยแบบ ก็รับผิดนะท่านผู้ชมอืมนะ ก็เดี๋ยวเราไปเปิดเล่นกันเลยแล้วกันนะครับก็ถ้ามีเสียงรบกวนขออภัยด้วยนะครับอืมนะก็มีชุดนี้ก็พี่ก็มีครบแล้วแหละนะ ก็ประมาณนี้นะครับก็เป็นไงพันสองร้อยกว่าเพชรก็เราได้เว้นกับอันนี้มาก็ คุ้มนะครับคุ้มอยู่แหละ นะ คุ้มอยู่นะครับ ถึงมันจะไม่คุ้มอะไรแบบเซิร์ฟเวอร์วังมากมายนะครับ แต่มันก็ได้ของที่กางเกงเนี้ยถือว่าสวยอยู่ ได้แล้วได้กางเกงมาด้วยนะ ก็จะเพื่อนๆสามารถถ้าใครอยากส่งก็ส่งได้นะครับ แต่พี่ไม่รับประกันว่ามันจะเกลือไหมเอ๊ะมันจะเกลือไหมเนาะเกลือผมก็ไม่ไม่รู้เหมือนกันนะครับเกลือมันน้อยพี่ก็มีอย่างนี้นะสองสีเลยอะท่านผู้ชม เออนี่พี่จะใช้สีนี้ไปเล่นตาหนึ่งซีวีสีตาหนึ่งนะครับ ถ้ามีเสียงกวนขออภัยนะที่นี้ด้วยนะครับผม มีซ่อนกระเป๋าอะไอชุดนี้มีซ่อนไหมไม่ซ่อนสงสัยนี่มาหลังแล้วมันก็รูปซ่อนกระเป๋ามามั้งพี่ยังไม่รู้เป็นไง เดี๋ยวพี่จะใส่เล่นสีสีตาหนึ่งเลยนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กดแชร์ให้พี่ด้วยนะครับ ก็หรือน้องก็ได้แล้วแต่นะ อืมเราจะไปเล่นโหมดนี้นะครับ ก็ไปดูกันเลยตอนแรกผมคิดว่ารหัสนี้แจกแต่ไม่เอาดีกว่า แจกรหัสอีกรหัสหนึ่งนะ ถ้าจะแจกจริงๆเกมก็แบบผมแจกแต่นี่ไม่ให้มันเติมเยอะโคตรโคตรอ่ะอือเดี๋ยวไปดูว่าถ้าผมใส่ชุดใหม่นี้จะจับอัพเป่าเป็นยังไงเมื่อผมใส่แล้วลงมาเล่นนะเมื่อผมใส่ชุดใหม่แล้วลงมาเล่นในเกมว่ามันจะจะไหมเน็ตผมมันได้แล้วครับแม่อัดคลิปอยู่ครับล้มหนึ่งครับท่านผู้ชมแล้วก็ถ้าใครอยากดูหนัง Free Fire นะครับเดี๋ยวพี่จะแปะลิงก์ให้ด้วยนะครับสับช่อง N U C H นะครับเป็นหนัง Free Fire สุดมันก็ใครอยากดูหนัง Free Fire ที่เห็นพี่ดูอยู่อ่ะก็สามารถดูได้ที่ช่องนั้นนะโคตรสนุกนะครับตอนนี้เรื่องชูบูโคตรมันเลยชกบูนะครับมันสามารถไปดูได้ด้วยเนาะชุดนี้ก็ถือว่าพิวอยู่นะอืมจ้าบจ้าบอยู่แต่พี่ว่าสีแต่ความแต่ทำไมพี่รู้สึกว่าสีเดิมมันสวยกว่าแต่อีกหนึ่งนะครับท่านผู้ชมอืมแตกแล้วอ๋ออยู่บนนั้นเอง เน็ตพี่เก้าเก้าตายแล้วเนาะ ไม่รู้อะเมื่อกี้เน็ตพี่มันอือนะ ท่านผู้ชมก็อย่าไปถือสาเน็ตพี่มันเลยนะครับเน็ตพี่มันกากเอง ก็เป็นไงชุดใหม่ก็ถือโดยรวมแล้วก็ชุดใหม่โดยรวมก็ถือว่าสวยนะ เออมันไม่ใช่ใหม่หรอกพี่เพิ่งได้นะครับถือว่าเรียกว่าใหม่แล้วกันนะ พี่เพิ่งได้นะ แต่เป็นก็เหมือนกับอันแรกเลยครับแต่เขาเอามาเปลี่ยนสีใหม่เป็นมังกรสีแดงจากมังกรฟ้าเป็นมังกรแดง มังกรฟ้าแล้วก็มีมังกรแดงมันก็สวยดีแหละ ยังไม่รู้ว่าจะความสวยจะคุ้มที่พี่หมดไปหรือเปล่า คือพันกว่าเพชรได้ชุดหนึ่งแต่กิจกรรมอันนี้เป็นรอบที่สองที่มันกลับมานะพี่จำได้ รอบที่สามว่าอุ๊บ อืมไม่ได้กูจะตายไม่ชุบไม่ใช่ผู้ชมพี่จะตายแล้ว โอ้พี่จะตายแล้วเดี๋ยวพี่ขอเรียกเพื่อนแป๊บ ท่านผู้ชมเพื่อนคนนี้เขานิสัยเหี้ยมากพี่จะเปิดไหม ไอเด็ก ท่านผู้ชมคลิปนี้ผมมีหัวร้อนแน่ ดูดิเล่นก็กาก ไม่ยอมชุบอีกแล้วมันมายืนท่าแอค เดี๋ยวก็แพ้ ไอ้พวกเนี้ย แต่มันไม่ชุบแทนที่มันชุบได้แล้วมันมานู้นกับเพื่อนอีกผมจะจำแม่งไว้เลย ไอ้พวก toxic ก็ report เรียบร้อยแล้วนะ คลิปเนี้ยจะมีคำหยาบขอไปผมขึ้นน่ะแล้วดูดิมันชุบเพื่อนได้แต่มึงไม่ชุบ มัน ยังไงอ่ะมัน แบบ มาแอคมาแอค แอคแอคดู damage ไหมดู damage ไหมดู damage ไหมท่านผู้ชมดู damage เปล่า เอ้า ผมไม่ชอบเลยพวกแบบเนี้ยอืม ได้ ผมผมไม่ไหวแล้วท่านผู้ชม จะชนะได้ ผมผมไม่ค่อยชอบอ่ะ ผมไม่ใช่ชอบตอนที่มัน toxic gamer แล้วอ่ะมัน toxic อ่ะ คือมันชุบเพื่อนได้ผมไม่อยากว่าพูดไม่อยากว่าอะไรนะครับแต่มันชุบได้มันไม่ชุบอ่ะ แทนที่ตัวเองรู้ทั้งรู้วัวกูดีต่อใจกูชุบได้ไหมใช่มันเสือกไม่ชุบ มาชุบผู้หญิงนี่ผมไม่ตั้งใจจะได้อยากได้กังฟูดากอนอยากได้แค่เสื้อ แต่หนึ่งครับท่านผู้ชม อืมจะได้มีผม แม้เพราะคนอื่นมันชุบได้ เดี๋ยวนี้ก็น่าโดนยิงตายผมดูละอืม ผมไม่ค่อยชอบเล่นอ่ะกับพวก toxic เนี่ยไอคนเนี้ยนับแล้ว toxic ตัวหนึ่งแล้วไหนตัวนี้ เชนี่ toxic นะครับ toxic เลยแหละเยอะด้วยนะไม่ใช่น้อยนะไอหมอนี่ ไอสัตว์หน้าถีบชิบหายตัวนี้เนี่ย พอดอัพเนี่ย แอคเพื่อนๆรู้สึกยังไงบ้างครับจากคุณแอคเม้นมานะครับ เม้นสามารถเม้นมาได้เลยรู้สึกยังไงเม้นเม้นเม้นมาเลยนะครับท่านผู้ชม เม้นมาเลย เม้นมาเลยนะครับว่าท่านผู้ชมรู้สึกยังไงวันนี้ผมก็แห้งแล้วผมต้องต้องหัวร้อนอีกอะท่านผู้ชมนึกเอาเอง วันนี้กูก็แห้งกับเกมนี้ละเกมเกลือนะครับนะสุ่มที่อะไรก็เกลือจริงๆนั่นแหละเหมือนกับเพื่อนที่ผมบอกไว้ ก็ผมแห้งกับเกมนี้ไปแล้ว ครับก็ เกมเกลือแห้งกับเกมนี้ไปแล้วท่านผู้ชมช่วยกันกดไลค์ให้ผมหน่อยแล้วกันนะผมลงทุนมากอาทิตย์เนี้ย ลงทุนกว่าไอ้แกล้งไอ้คลิปแกล้งไอ้ไอ้อะใครดูแล้วก็ขอแสงคนดูแล้วเม้นให้หน่อยนะครับคือกูลงทุนมากท่านผู้ชม เสียตั้งพันกว่าบาทแต่ความจริงอะผมเสียแค่ร้อยยี่สิบนะ เดี๋ยวถ้าเติมเซเว่นอะบางคนลงทุนอาจจะเสียเยอะแต่ผมคงไม่เยอะเท่าไหร่ร้อยยี่สิบร้อยยี่สิบบาทนะ ร้อยยี่สิบเดี๋ยวผมเติมกับร้านนุกกี้ช็อปนะครับ ก็ใครที่อยากจะติดต่อร้าน ก็เดี๋ยวแปะลิงก์เหมือนเดิมไม่เคยเปลี่ยน ก็ช่องผมมันช่องสไตล์แปะลิงก์แล้วไงเออ วันนี้ได้สองลิงก์แล้วเว้ย <laughs> ก็ผมคุ้มนะเติมร้านนุกกี้แล้วก็เติมแพ็กเกจการเติบโตเขามีบริการแพ็กเกจการเติบโตเพียงแค่หกสิบหกบาท จากหกหกสิบแปดคนนี้ยังไม่ได้เติมแพ็กเกจการโตเติบเติบโตนะครับ โอ้ ไม่เป็นไร ผมอาจจะแบบไกลขึ้นนะ หรือเปล่า ลืมกดไลค์เป็นกำลังใจผมด้วยนะ ก็คลิปนี้ผมไม่ได้ตั้งใจจะโชว์โก้โชว์อวดแต่ผมก็แค่เล่นเพื่อความสนุกนะ ก็รู้แล้วเวลาผมอัดคลิปไปผมเอาความ entertain ของคนดูหรือไม่ก็คนดูบางส่วนอาจจะไม่สนุก แต่ผมบอกให้ว่าผมรักคนดูนะครับ บอกให้ว่าผมรักคนดู ก็ ไม่แน่อนาคตถ้าผมถ้าผมมีตังค์ถ้าผมรวยแบบนี้ผมอาจจะแจก อนาคตถ้าผมเก็บตังค์ผมอาจจะแจกท่านผู้ชมได้แต่ตอนเนี้ยผมก็ถึงแม่ผมจะรวยแต่แม่ผมก็ไม่ให้ผมใช้ตังค์ของแม่ดีนะครับก็ให้ผมเก็บตังค์ซื้อเอาเองนะท่านผู้ชม ก็ สำหรับคลิปนี้นะครับก็ใครชอบใจไม่ชอบใจก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็คนไม่ชอบกดไลค์คุณ คนชอบกระทืบไลค์ผมด้วยนะครับก็สำหรับคลิปนี้ก็ ลาก่อนนะครับบักขำน้อย